องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูค่ะได้จัดกิจกรรมกีฬาผู้สูงอายุท่ามกลางสายฝนนะคะสร้างสีสันส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนะคะในตำบลได้มีโอกาสมาพบปะทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ บรรยากาศการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ผู้สูงอายุตำบลสาคูที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตก็เป็นไปด้วยความคึกคักถึงแม้ว่าจะมีฝนตกโปรยปลายอยู่ตลอดเวลานะคะก็ไม่สามารถหยุดความสนุกสนานของเหล่าบรรดาสูงวัยหรือผู้สูงอายุกว่า สองร้อยแปดสิบ ชีวิตสองร้อยแปดสิบ ชีวิตที่มาร่วมกันแข่งขันในครั้งนี้ได้ค่ะซึ่งกิจกรรมนะคะก็เริ่มต้นจากการเดินขบวนพาเหรดที่สวยงามนำขบวนพาเหรดโดยวงทยาทิตจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนเมืองถลางถือเป็นการเชื่อมชุมชนกับโรงเรียนเข้าด้วยกันมีการแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันปิดตาตีหม้อกีฬาพื้นบ้านแสนสนุกการแข่งขันกินวิบากค่ะที่ทำเอาเหล่าผู้สูงอายุหน้าขาวจากการปะเป่าแป้งไปตามๆกันกันเลยทีเดียวและการแข่งขันวิ่งเปรี้ยวซูเปอร์แมนที่แต่ละคนนะคะวิ่งจนลืมอายุกันเลยทีเดียวสร้างเสียงหัวเราะให้กับกองเชียร์ต่างก็ร้องเพลงเชียร์พร้อมกันตั้งเต้นเต้นรำกันไปอย่างสนุกสนานค่ะ
โดยกิจกรรมที่สนุกสนานดังกล่าวนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลสาคู กำนันตำบลสาคู ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ และความร่วมมือร่วมใจกันของคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุตำบลสาคู และคณะกรรมการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลสาคู ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในตำบลได้มีโอกาสมาพบปะทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสำหรับผู้สูงอายุนอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้วยังได้ความสนุกสนาน ผ่อนคลาย อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของผู้สูงอายุในตำบล ให้มีความสามัคคีส่งเสริมสุขภาพทั้งกายและจิตใจให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วยครับ
ต้องการที่จะจัด ทุกคนนะมีกิจกรรมร่วมกันและที่สำคัญนะ เราต้องการให้ทุกคนมองเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอายุมากก็ยังมีคุณค่าของตัวเอง และก็ให้เขารู้สึกภูมิใจว่าถึงแม้ว่าเขาจะอยู่วัยไหนเขาก็สามารถทำกิจกรรมเหมือนกับทุกๆวัยที่เขาทำได้ครับ
ลูก
เตรียมการมาก็ประมาณเกือบ
แต่ พร้อมน้อยจังเลย
เดือนกว่าๆแล้วค่ะเกือบสองเดือนแล้ว
ก่อนค่ะพร้อมให้นั่งก่อน
อายุมากสุดวันนี้ที่มาร่วมงานวันนี้หมาก็แม่เองค่ะ
เอ๊ะเราเป็น เราเป็นพิธีกรเราไม่เข้าข้าง
เจ็ดสิบห้าปีแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ
เป็นสีเขียว
ช่วงนี้เห็นแล้วบอกว่าต้องข้อข้อ
สีเขียวมีไม้ไหมคะ
ก็แบบว่าอยากจะให้มีทุกๆปี
ไม้มีไหม
เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ
ไม้มีไหมคะ
ผู้สูงอายุเขาจะได้มีความตื่นตัว
อ่ะมี มีไม้นะคะมีไม้สองตัว
ในการออกกำลังกายและในการมา
พร้อมไหมคะ
พบปะ พบปะ พูดคุยและได้ร่วมกิจกรรมร่วมร่วมกันนะคะ
สีเขียวพร้อมไหม